สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับ วิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้า หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่ง ส สามจุดหนึ่ง ป สองทับสาม แสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด ตัวชี้วัดข้อที่สอง แสดงท่าทางประกอบจังหวะอย่างสร้างสรรค์ ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่งค่ะ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างนาฏยศัพท์กับท่ารำได้ ข้อที่สอง ปฏิบัติท่ารำตามนาฏยศัพท์ได้ และข้อที่สามค่ะ ชื่นชมการแสดงท่ารำตามนาฏยศัพท์ที่สวยงาม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรื่องแรกที่เราเรียนนั่นก็คือ นาฏยศัพท์ค่ะ นาฏยศัพท์ คือคำที่ใช้เรียกชื่อท่ารำทางการแสดงนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะนะคะที่ใช้เรียกชื่อท่ารำนั่นเองค่ะ เช่น ตั้งวง จีบ สลัดจีบ ม้วนมือ โย้ตัว โยกตัว กล่อมไหล่ เป็นต้นนะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะสามารถฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ต่างๆนะคะ ได้ดังนี้เลยค่ะ หนึ่งค่ะ นาฏยศัพท์ในส่วนมือแขนนะคะ ก็จะมีท่าจีบค่ะ จีบนะคะ คือการใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ จรดกับข้อแรกนะคะ ของปลายนิ้วชี้ค่ะ ส่วนนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วนะคะ เหยียดออกให้ตรงนะคะ แล้วกรีดออกให้สวยงาม ให้มีลักษณะคล้ายกันกับพัดนั่นเองค่ะ จุดสำคัญของการจีบนะคะ การจีบทุกครั้งจะต้องหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนเสมอค่ะ การจีบนะคะ ก็จะมีหลายลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ จีบในลักษณะแรกนั้นก็คือ จีบคว่ำค่ะ ค่ะ จีบคว่ำนะคะ คือการคว่ำฝ่ามือลงนะคะ ให้ปลายนิ้วชี้เนี่ยนะคะ กับนิ้วหัวแม่มือจรดกันนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ คว่ำลงตามรูปภาพนะคะ อย่าลืมค่ะ หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนหรือว่าลำตัวนะคะ ในขณะที่นักเรียนกำลังปฏิบัติท่าจีบคว่ำค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติตามรูปภาพได้เลยนะคะ ต่อมา จีบในลักษณะที่สอง นั่นก็คือ จีบหงายค่ะ ค่ะ จีบหงายนะคะ คือการหงายฝ่ามือนะคะ ขึ้นนะคะ ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกันเหมือนลักษณะของจีบคว่ำนะคะ แต่เด็กๆจะต้องหงายมือขึ้นนะคะ แล้วก็จุดสำคัญของท่าจีบหงายนะคะ ให้เด็กๆหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนหรือว่า ลำตัวของเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ตามรูปภาพได้เลยนะคะ ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ จะเกิดความถูกต้องค่ะ ค่ะ จีบในลักษณะที่สามนั่นก็คือ จีบปรกหน้านั่นเองค่ะ ค่ะ จีบปกหน้านะคะ ก็จะปฏิบัติการจีบนะคะ คล้ายๆกันกับจีบหงายค่ะ จะแตกต่างกันก็คือ แขนนะคะ และมือนะคะ จะเลื่อนมาอยู่ด้านหน้าของนักเรียนนะคะ ตั้งแขนนะคะ ให้หันเข้ามาหาใบหน้าของเด็กๆค่ะ แล้วให้ปลายจีบนะคะ อยู่ ในลักษณะหันเข้าไปหาหน้าผากค่ะ ดังรูปภาพเลยค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถฝึกปฏิบัติตามรูปภาพที่อยู่ข้างๆได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อจากจีบปรกหน้านะคะ นั่นก็คือ จีบปกข้างนั่นเองค่ะ จีบปกข้างนะคะ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันกับจีบปรกหน้าค่ะ แต่จะแตกต่างกันตรง จะหันจีบนะคะ เข้ามาหาแง่ศีรษะ ถ้าพูดง่ายๆ นั่นก็คือ ความกว้างของลำแขนนะคะ จะกว้างกว่าจีบปกหน้าค่ะ ดูลักษณะ รูปภาพทั้งด้านบนด้านล่างเปรียบเทียบกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าจีบปกข้างลักษณะของแขนที่อยู่ข้างลำตัวนะคะ จะกว้างกว่า เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ตามรูปภาพได้เลยนะคะ อย่าลืมฝึกบ่อยๆนะคะ จนเกิดความถูกต้องและชำนาญในการปฏิบัติท่าค่ะ ลองฝึกเยอะๆนะคะ เด็กๆมาช่วยกันสรุปอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ในสื่อการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ใช่ไหมคะ ค่ะ นาฏยศัพท์ที่เด็กๆได้เรียนนั่นก็หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ในส่วนมือและแขนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จีบใช่ไหมคะ จีบก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดกับข้อแรกของปลายนิ้วชี้นะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วนะคะ ให้เหยียดออกให้ตึง จากนั้นกรีดให้สวยงามมีลักษณะคล้ายๆกันกับรูปพัดใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมจุดสำคัญของการจีบนะคะ นั่นก็คือการหักข้อมือนะคะ เข้ามาหาลำแขนหรือลำตัวของนักเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะ จีบนะคะ ก็จะสามารถแบ่งได้หลายลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง จีบคว่ำนะคะ สอง จีบหงายค่ะ สาม จีบปกหน้านะคะ และ สี่ จีบปกข้างนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องนาฏยศัพท์ที่เด็กๆเพิ่งได้เรียนไปนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ คำถามบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันนำตัวเลขนะคะที่อยู่หน้าคำตอบค่ะ ลงไปเติมนะคะ ให้ตรงกับข้อความเพื่อให้เกิดความหมายของนาฏยศัพท์ส่วนมือกับแขนนะคะ ที่เด็กๆเพิ่งเรียนไปค่ะ เด็กๆมาดูคำตอบก่อนนะคะ หนึ่ง ก็จะเป็นจีบหงาย สอง จีบคว่ำ สาม จีบปรกหน้า และ สี่ จีบปรกข้างนั่นเองค่ะ เรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่า การจีบที่จะต้องตั้งมือขึ้น หันจีบเข้ามาหาส่วนบริเวณหน้าผาก เด็กๆลองทายสิคะ ถ้าเป็นการจีบที่ตั้งมือขึ้น ก็จะมีจีบอยู่สองลักษณะใช่ไหมคะ นั่นก็คือ จีบปกหน้าและจีบปกข้าง มาลองทายสิว่าจะเป็นจีบในลักษณะใด ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะเด็กๆ นั่นคำตอบก็คือเลขสามนั่นเองค่ะ จีบปรกหน้า ต่อไปเราไปดูโจทย์ในข้อที่สองกันเลยค่ะ โจทย์บอกว่าการจีบที่จะต้องตั้งมือขึ้นหันจีบเข้าหาศีรษะ ถ้าหันจีบเข้ามาหาศีรษะ ดังนั้น จีบที่หันเข้ามาหาศีรษะจะต้องกว้างกว่าจีบปกหน้าใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อที่สี่นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย คือจีบปกข้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูโจทย์ในข้อที่สามกันค่ะ โจทย์ในข้อที่สามบอกว่า คว่ำฝ่ามือลงให้ปลายนิ้วชี้นะคะ กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน เด็กๆลองทำตามนะคะ คว่ำฝ่ามือลงจากนั้นให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน ถ้าคว่ำลงต้องเป็นจีบ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เลขสองนั่นเอง นั่นก็คือจีบคว่ำค่ะ แล้วเราไปดูนะคะ โจทย์ในข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อที่สี่ โจทย์บอกว่า หงายฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน เด็กๆลองปฏิบัติตาม หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ จากนั้นให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจรดกัน คำตอบ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ จีบหงาย เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ได้เล่นเกม และยังได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ในส่วนมือและแขนไปด้วยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ไปแล้ว อย่าลืมฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ